ค่ะตอนนี้ออร่าเจ้าสาวจับมากเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มีไปเข้าคอร์สอะไรมาหรือเปล่าคะเนี่ย
ยังไม่ได้เข้าคอร์สอะไรนะคะก็ปกติก็ออกกำลังกายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พยายามนอนให้มากยิ่งขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนชวนไปไหนก็บอกว่านอนแล้วนะ
<laughs>
<laughs> ถ้า2 ทุ่มไม่ต้องโทรมาชวนแล้วนะ
เออแต่มันผอมลงด้วยหุ่นดีขึ้น
อ่าฮะ
ใช่ออกกำลังกายด้วยอะค่ะช่วงนี้ออกกำลังกายด้วยเพราะเวลาออกกำลังกายแล้วมันเหมือนติดอะค่ะมันเหมือนแบบเสพติดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมายถึงช่วงนี้ก็คืองดปาร์ตี้ตอนกลางคืนเลย
ก็ไปบ้างนะคะถ้าเพื่อนๆชวนไปทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าช่วงนี้ก็อยากนอนเร็วๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนเด็กๆเราก็ทำงานเยอะไม่ค่อยได้พักผ่อนอยู่แล้วค่ะ
ค่ะความพร้อมเห็นว่ากลางปีใช่ไหมคะตรงนี้
ก็ใช่ค่ะก็ช่วงน่าจะแบบกลางปีไม่ก็ปลายปีอะค่ะคือจริงๆแล้วก็เดี๋ยวจะรอให้ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายไปดูอีกทีนึงก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบ
แล้วถ้าใกล้ๆอย่างนี้มี plan จะไปเข้าคอร์สเจ้าสาวไหมคะ
ก็มีแอบแอบเตรียมไว้เหมือนกันนะคะก็อยากว่าแบบครั้งหนึ่งในชีวิตของผู้หญิงเนอะก็อยากจะแบบว่าเข้าคอร์สนิดนึงแต่ว่าตอนเอาจริงๆแล้วก็ยังไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่อะค่ะเพราะว่าเพิ่งรับละครไปด้วยสองเรื่องเราก็เลยเนี่ยค่ะ
ค่ะ
<laughs> ก็เลยทำงานก่อน
ทำงานจนถึงวันสุดท้ายของการที่จะเข้าวิวาห์เลยป่ะคะ
ใช่ค่ะกะว่ายังรับงานอยู่นะคะยังทำงานอยู่ค่ะยังอยากทำงานอยู่เพราะว่าอยากทำงานช่วงนี้ให้ได้มากที่สุดอะค่ะเผื่อว่าถ้ามีครอบครัวแล้วก็เผื่อมีน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่บิวเห็นบินไปเกาหลีไปดูชุดแต่งงาน
ใช่ค่ะพอดีว่าจะเปิดธุรกิจเกี่ยวกับเช่าชุดแต่งงานอยู่แล้วที่ประเทศเกาหลีด้วยเป็นการร่วมทุนกันก็เลยบินไปดูมาพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชุดจริงๆเราห้าชุดเลยไหมคะที่เห็นแขวนในจี
เออจริงๆแล้วยังไม่ได้เลือกเลยนะคะก็ไปลองมาก่อนว่าชอบแบบไหนสไตล์แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปลองมาแล้วก็เอ๊ะคนไทยจะชอบแบบไหนด้วยก็คือได้มีโอกาสโชคดีว่าได้ลองทั้งของเราแล้วก็ได้เลือกมาให้แบบคนไทยได้เช่าได้ดูด้วยค่ะ
แสดงว่ารูปนั้นในรูปยังไม่ได้เป็นชุด
ของเราจริง
ของเราวันจริง
ยังค่ะยัง
อันนั้นเป็นชุดที่ไปดูเพื่อทำธุรกิจ
<laughs> ใช่เป็นชุดที่ไปดูเพื่อทำธุรกิจด้วยค่ะ
แสดงว่าจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
โอ้โห
จะมีสวยกว่านั้นอีกแน่นอน
<laughs> ก็ยังไม่ทราบเลยอะค่ะ เดี๋ยวขอแบบเลือกดู
แต่หลายคนก็คือฮามากกับชุด
โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ
ๆวางไว้กี่ชุดคะสำหรับชุดแต่งงาน
เอาจริงๆยังไม่รู้ว่าจะต้องมีงานแต่งงานที่เป็นพิธีไหนบ้างเลยค่ะ
อืม
ก็เลยยังไม่ได้เตรียมแล้วก็ยังไม่ได้วางไว้เลยค่ะ
อย่างพรีเวดดิ้งล่ะคะพี่บี
พรีเวดดิ้งจริงๆส่วนตัวเราก็แบบแต่งหน้าทำผมมาเยอะแล้วอะค่ะ ก็อาจจะเอาแบบธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สำหรับธีมงานแต่ง
ธีมงานแต่งยังไม่ได้เตรียมเหมือนกันเลยค่ะแต่ว่าน่าจะเป็นอะไรที่แบบเรียบๆง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเป็นคนชอบสีโทนแบบเรียบๆง่ายๆอยู่แล้วค่ะ
พี่บีกลัวมันไม่ทันไหมคะเพราะว่าทุกอย่างยังไม่ได้เตรียมเลยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> กลัวเหมือนกันค่ะ <laughs> กลัวค่ะกลัวไม่ทันเหมือนกันค่ะแต่ว่าก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
อันนี้เราทำเองหรือว่าจ้าง organize
<laughs> ตอนนี้ก็มีติดต่อ organize ไว้บ้างค่ะแต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วง research นะคะก็ research ทั้งชุดสถานที่แล้วก็ decorate การแต่งงานที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อีกกี่เดือนอีกไม่กี่เดือนแล้วเนาะ
ก็ถ้าเป็นช่วงกลางปีก็อีกไม่กี่เดือนค่ะแต่ว่ายังไม่รู้แน่นอนค่ะ
ใช่
ค่อนข้างชิลเหมือนกันเนาะ
<laughs> ก็ชิลนิดนึง
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์บอกได้ไหมคะถึงเริ่มต้นหรือยัง
โอ้ยังไม่ถึง 5% เลย <laughs> ยังไม่ถึง 5% เลยค่ะ
วางแขกไว้กี่คนคะ
เออจริงๆแล้วคุยกับทางพี่กรณ์เอาไว้อะนะคะว่า เออ น่าจะแบบ ยังไม่คือตอนนี้กำลัง <laughs> คัดกรองอยู่อะค่ะว่าจะประมาณกี่คนดีค่ะ